ผลไม้ เยอะแยะไปหมดถูกๆ
เอาไปล้างเอาไปล้าง เอาเท่าที่บ่
กินอะไรดีวันนี้เรา
โลสองขีด
นี่แหละทีสอง
ออกไปได้ไหม อันนี้โลสองขีดสี่สิบสองอ่ะสี่สิบบาท
จ้าสี่สิบบาทจ้า
โลสองขีดเป็นสี่สิบสองแกขอน้ำใจสี่สิบเลยอยู่ เอาสองมา
จ้ามังคุดจ้าใหม่ๆครับ
นี่เอาหุ้นดูว่า
นี่จะทามาก หวานจ้ะ ครับโอ้โห ช่วงดิบ
ซื้อไปวันนั้นสามโลยังกินไม่หมดเลยตา <laughs> โอ้มะม่วง มะม่วงก็มี ผลไม้ราคาถูกๆเลย